สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ เอ เอส Assassin Channel กันอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Fortnite Night Night Echo เองด้วยนะฮะกับธีมคริสต์มาสนะครับกับของเพื่อนหัวถุงทั้งหมดนะครับสำหรับใครที่แวะเข้ามาชมนะฮะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe สักคนละทีนะครับ ในคลิปจะเป็นยังไง วันนี้เราจะได้แชมป์กันหรือไม่นะครับ ติดตามชมกันในคลิปกันได้เลยนะครับผม Let's go
เออวันนี้วันคริสต์มาสนี่หว่า
แต่งเต็มแต่งเต็มคริสต์มาสดีกว่าวะ
ไม่กูกูยาจกกูยาจกกูตีเมียเพื่อน
เอ้า ไม่มีเหรอ
มีแต่ว่าทำตัวยาจก
อย่า มึงใส่เดี๋ยวนี้เลย
ปากกาก็
เออ
ตรงไหนมากเลยพี่
ใครได้เล่นบ่อยๆครับมาร์กเลยครับผมผมตามเพื่อน
มาเลยครับไปตามเลยสิบหกอะเยอะสุดมาดิ
พิซซ่า ไปพิซซ่าแหละ
ห้า
เฮ้ยเออ
สี่ สาม สอง
ไปละบาย
หนึ่ง
เจอกันอุ้ย
เจอกัน
เทพ
แล้วเสียงเอิร์ธไม่ค่อยเข้าไมค์เลยวะ
เดี๋ยว กูยังไม่ได้ห้อย
อืมพิซซ่าอะไรนี่ต้องแย่งกันหน่อยนะ
ได้ยินไหมได้ยินไหมโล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 
สะท้อน
ไม่ได้ยินยังยังยัง
เออแล้วคนแล้วคนลงอย่างเยอะไอ้เหี้ยพิซซ่าไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
จริงเยอะจริงเยอะจริงเพื่อนเอ้ยเอ้ยไอ้ชิบกูลงกับเพื่อนดีกว่าวะงั้นเดี๋ยวกูตายไอ้เหี้ย
อี ลงกลุ่มลงกลุ่มลงกลุ่ม
หลังไหน
บ้านฟ้าเหรอ
กลุ่มกู
บ้านฟ้าบ้านฟ้า
กลุ่มกูอยู่ไหนมา มาร์คฟ้าใช่ไหม
มาฟ้าลงบ้านฟ้าเลย
ใช่ครับ มีคนลงคน
ไปแล้วกูบาย
ไอ้เหี้ยกันใครวะเนี่ยกันช่วยกูด้วย
ไม่ใช่กูไม่ใช่กูไปนึงเดี๋ยวกูยิงก่อน
กูอยู่กับมึงกูอยู่กับมึงกูอยู่กับมึง
อยู่รวมกันอยู่รวมกันอยู่รวมกันอยู่ไหนกัน
อยู่นี่อยู่นี่ปืนมีปืนอยู่
โอเคน็อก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 
ไปไป
กูไม่มีปืนเลยกูไม่มีปืนเลย
เออนั่นแหละเราอยู่รวมกันยังไงเราก็ชนะเว้ย
เออ กูกูตอนนี้กูกำลังรู้ตังอย่างใจสบายใจ
เฮ้ยศพศพ
เฮ้ยเอ้ยกูขอปืนหน่อยดิเอิร์ธ
อุ๊ย
มึงทำไมวันนี้
นี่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 
ฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้าม
วันนี้ไม่มันสะวันนี้ไม่ไม่สะท้อนวะ
มาใครวะ
วันนี้พวกมึงไม่สะท้อนอะ ปกติมันไม่สะท้อนนะ
เข้าเนื้อแล้วเข้าเนื้อเข้าเนื้อเข้าเนื้อ
กูปิดเสียงเอิร์ธเลยอืม
น็อกยัง
เฮ้ยลองลองลองหนึ่งลองหนึ่ง
โอเคโอเคโอเค อยู่บนหัวเราอยู่บนอยู่บนหัวกู
มีคนอยู่กูว่ะ
ไอ้คนหัวที่มันเต็มอยู่
ใช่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 มีคนอยู่กูมีคนอยู่กู
ไม่มีปืนไม่เอ้ยไม่มีกระสุน
อยู่ตรงนี้ตรงนี้
แป๊บนึงนะขอ reload ก่อน
กูไม่มีกระสุนแล้ว
ตาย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 
ตายใช่ไหม
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอเคโอเคโอเค
โอ้ยเหี้ย
อยู่รวมกันเราอยู่เว้ย <laughs> อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
กูเออ สองแม่งโคตรเถื่อนอ่ะถึงจะแม้ก็สีเทาก็เถอะ
เถื่อนหมดละ
เฮ้ยใครยิงวะ
กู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 ยิงวิ่ง
โอเคโอเค มีอีกปะมีอีกปะมีอีกปะ ลงเยอะนี่ ไปไหนหมดอะ เช็ค
ชิปปี้ชิปปี้ชาป้าชาป้า
บูมบูมบูม ฟักเอ้ยออกจากหัวกูที
ถ้ากูยิงได้กูจะร้องเพลงนี้
เฮ้ยอ๋ออ๋อมันไอ้พังมันพังกำแพงได้ด้วยวะ
อะไรโล่เหรอ
กูจะยิงโดนนะอย่าตกใจอย่าตกใจกูยิงโดน
เออโล่โล่มันพังอันนั้นได้
เว้ยอะไรวะ
เฮ้ยลงตั้งเยอะเห็นแค่ไม่กี่ตัวเองไปไหนหมด ข้างหลังกูไง ข้างหลังกูไง
ไหววะไหววะ
เยอะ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 
น็อกน็อก
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
กำลังเสริมด่วนๆ
ทำไมช่วยครับเพจ ทำไมช่วย
ตามตามช่วยอยู่น็อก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 
อีกตัวนึงตัวนึง อีกตัวนึงฝั่งเอิร์ธอะ
ยังไม่ยิงใครเลยตอนเนี้ย
เฮ้ยหลังกูหลังกู
เออนั่นแหละนั่นแหละตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละ
หน่อยมั้งหน่อยมั้งหน่อยเพื่อนมั้งหน่อย
มามองว่าง
เออ
เฮ้ยแตกแตกแตกเออ
แตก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 
โอเคโอเค ไอไก่แค่นี้ทำอะไรได้วะอยากรู้จัง
เหี้ยก็ ก็เกรียนเลยสัส
อ๋อยิงแล้วได้เนื้อแค่นั้นเลย
เดี๋ยวของมันไม่แค่นั้นละ
มันกินได้ปะ
ได้ก็ได้เพิ่มเลือดแบบเพิ่มนิดเดียวอ่ะเอาไว้สำหรับแบบเลือดมันจะเต็มอยู่แล้วไม่อยากเสียกล่อง
ไม่ได้ ไม่ได้
ปืนแม่งโคตรโง่เลยวะเนี่ย
เฮ้ยใคร โอ้เกาะเกาะบันไดแล้วนี่วะ
ต่อซื้อได้นะพี่ จะ
โอ้ยนี่จัง
โอ้ยเนี่ยมือนี้มีแต่ลูกซองหรือไงวะ เนี่ย โอ้ย
ยิงโดนนะครับอ๋อ
เอาเอาไปเลยวะ
ยิงโดนโดนแล้วครับ
ปืนนี้แม่งโง่
<laughs> ปืนนี้ไม่โง่
รถไฟมาไปเอาปืนฟ้าดีกว่าปะรถไฟมา
ทันไหม ไปทันปะ
เอ่ออยู่ไหนวะรถไฟ ไอ้เหี้ยไม่มันต้องวิ่งมาทางนี้เราต้องมันมาม่วงอ่ะมัน
อู้ไก่นะเนี่ย
เฮ้ยรถไฟรางมันขาดมันทำไงวะ
มันเป็นอุโมงค์ลอดใต้ดิน
อ๋อ ใจเกินว่ะทางนั้นอะ
อู้ไกลมากเลยนะเนี่ย มาร์คม่วงไปทางนู้น
มีรถอยู่นะถ้าจะไปจริงๆอ่ะ
กูยิงนะ กูยิงอยู่นะจ๊ะ
ไปเปล่าไปเอารถไฟเปล่า
ไปดีมา
ไปเลย ชวนไปหน่อยครับ
รถรถรถ ตอนนี้ไม่รถ
เปิดประตูสิเออ
เฮ้ยแต่ว่าไปก็น่าจะไม่ทันแล้วอะ
อาจจะ
ไม่ทันไม่ทันละ
ไม่ทัน
ไปตามนี้ละ
ปืนฟ้านะจ๊ะ
ปืนเหี้ยอะไรวะ
นะจ๊ะ
เฮ้ยเสียงใครยิง
ยิงโดนยิงโดนยิงโดนกัน
alert หมดแล้วเนี่ยตอนนี้
กูทดกูทดสอบปืนนี้เนี่ยแบบปืนไหนแม่ง กูชอบบ้างอะตอนนี้ยังไง กล่องอยู่ไหนวะ
ปะเปิดแมปปะไปไหม
จะดีนะ
ดีสิ
อ๋อ
Let's go
เก็บปืนไอ้เหี้ยนี่แม่ง แหว
โอ้แมปอ๋ออยู่ตรงนี้ นึกว่าไกลใกล้ๆเอง
ปะ
ชิปปี้ชิปปี้ชาป้าชาป้าชูบูชูบู
ได้ไปกูบ้าง
บูมบูมบูม ไปเลยฮะ
ได้มาได้มา
วิ่งอยู่
อะไรนะขอทดสอบปืนก่อน
เอ้าไม่ถึง
ปืนโง่มาก
ไม่ได้ไปกับเนกูสบายใจเลยแค่นั้นเลย
ไม่ต้องห่วงเลยมี full safety แน่นอน
<laughs>
แม่งไปกันเนทีไรกูตายทุกรอบเลยหาย บอทอยู่ไหน บอทจ๋า
แล้วเข้าไปนู่นกันแล้วนะเพื่อน
โอเคโอเค
หุ้ยลูกซองเอา
เสร็จไปเลย ไหนบอดอ่ะ
อ๋อนี่ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
แตก
โอเค การ์ดอยู่ไหนก่อน
ตายอยู่นี่มั้ง เอ๊ะนี่ปืนอะไรวะเนี่ย ซึ่งพี่ตั้มเอา snipe ไหม snipe ม่วง
เอาก็ได้
ไปไหนวะอ๋อไม่ใช่ snipe ม่วง snipe snipe ฟ้าผิด
ได้หมดอะ
และนี่สีม่วงคืออะไรมัน
อะไรเป็นสไนเล่นได้หมด
อ๋อโด
ขอยาหน่อย โอ้
เอากระโดดเข้าไปสิเอา เมี่ยงเลย
เอ้า
ลองปืน
เรียบร้อย วิฮีกูมาละ
ไม่มีใครเอาโล่เหรอ
กูจะเก็บสไน
ไม่
มีแล้วมีแล้ว
ไอ้กู
ไปนี่ดีกว่า
ชุปปี้ชาป้าชาป้าชูบูชูบูสองอ่ะ
หยุดดี เฮียนี่
<laughs> ล้างสมองแล้ว
เฮ้ยแม่ง
ร้องไม่ได้มัน
เรียบร้อย
ติดจริงว่ะไอ้เหี้ย
ก็จะร้องแค่นั้นไอ้เหี้ย
แม่งติดจริงว่ะไอ้เหี้ย
ไปไหนต่อดีห้องบอสเปิดไปหรือยัง ห้องนี้อะไรเอ่ย
ไหนเนี่ยนี่ตรงเนี้ยนี่คืออะไรไปลองมาดูไหม
ไปเดี๋ยว
ไปทางไหนมาร์กไหนเพื่อน
มะม่วง
นี่นี่ขึ้นรถดิ <laughs> ขึ้นรถเนี่ยขึ้นรถที่แททู ไปเลย
ไป
let's go
โลจิกไม่ต้องห่วงกูตีนหนึ่งมือละ
ไปลองลอดใต้สะพานดิ
เรียกตีนก่อน
อืมล่วงแล้วหนึ่ง
มาม่วงคืออะไร
ตรงนี้มีอะไรไหม
เฮ้ย
ไหนวะหมักม่วง
เฮ้ย
หึ อะไรอะไร
รถไหลรถไหลรถไหล
ใจ
แต่ว่ามาม่วงเนี่ย
โย่ what's up man อ้าว
คืออะไรวะ
คืออะไรอ่ะ
มันมีขึ้นขึ้นหมายคำถามขึ้นบนแมปอะมันคืออะไรวะ
หึ
ขึ้นไหม
หึ
ขึ้น map ใน minimap เหรอ
ไม่ขึ้นวะ
ของกูขึ้นนะ
อ้าวเหรอ
บั๊กเหรอ
เออมันไม่คุยกับใครในนี้เปล่า
หรือหรือหรือจริงๆมันอยู่หรืออยู่ตรงนู้นวะ
อ๋อนี่ไงมันมีบอทข้างล่างมามัน
ใช่ไหม
มันมันมีเมืองข้างล่างมาตามกูมาเนี่ยโหนสลิงมาในบ้านเนี่ย
นั่นแหละ
คนเหรอ
เออมันเป็นแบบ
มาร์คมาร์ค
เนี่ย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 
ไหนวะ
มาสีอะไร
เนี่ยเนี่ยตรงไหนวะ
เออ
มาสีอะไรมาสีอะไร
มาร์ครัวๆหน่อยมาร์ครัวๆหน่อย
เนี่ย
ในบ้านนี่เหรอ
เนี่ยเนี่ย เออ
อ๋อโอเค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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ลองมาคุยดิเผื่อได้ quest เลย
อ๋อ
เฮ้ยโอ้โหกูตก
ตาม
โอ
อ้าว้
เฮียอะไรเนี่ย
โอ้โห
มีคนมา
เออว่ะ
วู้
ก่อนแล้วฮะ
วู้วู้วู้ฮีฮ่าฮือ
ฮือฮ่าฮู้ฮี
ฮีฮี
มีคนมาก่อนแล้วอะ
เอ้า
ว้า
เออของเกลี้ยงของเกลี้ยงเลย
What the fuck is that
เป็นอะไรเนี่ยแล้วกูจะยิงยังไงเนี่ย
<laughs> เป็นกล่องยางงง
อ๋อ
ๆอุ้ย ซองซอง
เฮ้ยมีเกาะมีเกาะนะใครจะเอา
ซอง เอาลูกซองเอาลูกซอง
ตรงลงรถไฟโอเคเขาจะ
เอาลูกซอง ไอ้คุยนี้ได้อะไรบ้างอะ
สไนเหรอวะ ไม่เอาเหรอวะ
ขออนุญาตขอลอง
ไม่มีคนกำลังลงมาหรอ
เย้
อ๋อ
วะ
เป็นกล่อง
ลอง
แล้วไงอะ
มีคนกำลังลงมาเพื่อน
หึ
ตรงบันไดตรงบันได
สไปเดอร์เกนคอแตกโอ้โหเละ
แตกแตก
มึงตาย ลงงี้มึงตาย
โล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 
มันมามันมามันมากับเพื่อนนะไอ้เหี้ยนี่
ห้าวห้าว
เฮ้ยนี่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  ตาย
เอา
อู้
ตายเลยใช่ไหม
เฮ้ยมาจากไหนวะ
โอ้
เฮ้ยมาจากไหนวะ
มันมันเข้าได้หลายทางแน่เลย
อ๋อเหรอ
มันคุยกันได้ไหมเนี่ย
โอ้จริงด้วยวะเข้าได้หลายทางจริงด้วยวะ
เช็คก่อน ขออนุญาตเช็คก่อน
อ่า
เออว่ะนี่ทางนี้ก็เข้าได้
ขออนุญาตเช็คขออนุญาตเช็คเลย
ตังกูไอ้สัตว์
ขออนุญาตเลย โอ้ยแม่งมา
ขออนุญาตเลย
ได้หลายทางจริง
ขออนุญาตเลยขออนุญาตเลย
เฮ้ยจริงๆนะเว้ยมาได้หลายทางจริงนะเว้ยสาบานเลย
จริงก็ไม่มีใครโต้ตอบไง
กลัวไม่เชื่อ <laughs> กูกลัวไม่เชื่อ
โอ้
อ๋
อ๋อ
รู้รู้
อมาโผล่นี่
อ๋อขึ้นนี่
อืม รับทราบ
เฮ้ยวงบีบแล้ว
ไปไหนวะ
ไปไปไปเถอะ
เกาะเกาะกำลังเกิด สนใจตะลุยเกาะไหม
มักแดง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 
ไปขึ้นรถดีกว่า
ขึ้นรถที่แท้ถูก
เอาไหนนี้แล้วกัน
เราไปเลย
มึงจะ <laughs> มึง เออ reload ให้พร้อม
เราผ่านได้เหรอวะ
มาแล้วเกาะเกิดแล้ว
อุ้ยของตกเต็มเลยแถวนี้
ทางซ้ายมีการยิงกัน
แต่เราต้องเข้าวงแล้ว
โอ้
โอ้โอ้
โอ้ไปละ
ไป
แจม
เรียบร้อย
แจมอย่างนี้ต้องแจม
เหมือน เหมือนแทรกซึมเลยแทรกซึม
แจม
อ้าว อ้าว
ยิงกันเดือดมาก ปัดโดน
เฮ้ย
ยิงกันบนเกาะยิงกันบนเกาะแบบ
เออ ไปไหนต่อวะ
นี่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 
แจม อย่างนี้ต้องแจม วิทองเก็บ โอ้ยเดือดมากเดือดมากตรงนู้นเดือดมาก
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ผมขอฟาร์มก่อนนิดนึงใจเย็นใจเย็นใจเย็น อย่าตกเตกอย่าตกเตกพี่ตั้มคนเดียวนะ
แตกหนึ่ง
โอ้เชี่ย คิดป่ะสุดยอด
มาแล้ว
เดี๋ยวตัวเดียวเดี๋ยวตัวเดียว
เอ้าไอ้เหี้ยตก
วาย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 
พี่ตั้มยิงยิงกดเลยยิงกดเลยมาแล้ว
ตัวเดียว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 ตัวตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ยิงกดอยู่ยิงกดอยู่
ตายยังตายยังตายยัง
ยังยังนี่
ยังยังยังวิ่งอยู่
โอเคกำลังไปกำลังไปกำลังไป
บทสรุปของคน
เป็นไหวปะ
ขับรถ
ห้าวนะฮะ
หัวแตกหัวแตกเฮ้ยนี่นี่บ้านบ้านนี้มี
ตีหนึ่งเลยเหรอ
ไม่เป็นไร
บ้านนี้บ้านนี้ไหม
พวกมึงยิงสะกดไว้พวกมึงยิงสะกดไว้กูกำลังชุบไอ้ตั้ม
ตีหนึ่งเลย
หมอ
โอ้
ยิงสะกดไว้ก่อนยิงสะกดไว้ก่อน
เอ้ยกูกูกูโดน
โอเคหายแล้วมา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอเคไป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 
ลุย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 
เอิร์ธเดี๋ยวข้างซ้ายมึงเอิร์ธ
ไป
เออแป๊บนึงดิใจเย็น
มึงอยู่คนเดียว
เออรู้รู้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยสไนสไนสไนโดนสไนยิงกู
อุ้ยเฉียวหัวไอ้สัตว์เกือบแล้วนะมึง มาแล้วมันจะเข้าวงระวังระวังวงบีบนะ ไปไหนล่ะ
ตายตัวหนึ่ง
นี่นี่ตรงนี้
โอเค
ตาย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 
กันเก็บแล้วกันเก็บ
ตายเลยตายใช่ไหมตายเลยใช่ไหม
ฝั่งขวาเก็บของ หมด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 
ตายเลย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 
ตายเลยมึง โอเคสวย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  นี่ใครมีเกาะบ้างวะ เดี๋ยวมีแต่น้ำอ่ะ
อ๋อ เกือบตายเหี้ยนี่ไงเกาะมันเนี่ย
ว้ายอยากไปเอาปืนข้างนอกจังเลย ไม่เอาก็ได้
ไม่ ไม่ได้ โอ้ยเหี้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยตรงเนี้ย เด็ดเข้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
<laughs> ของไงล่ะขุมทรัพย์ไง
เออใครมีเกาะบ้างวะ
อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อ Snow Launcher
อะไรวะ เนี่ย
มีแต่
ไหนไหน
มีแต่เลือดว่ะไม่มีเกาะไม่แบบเกาะที่แบบว่าเกาะใหญ่อะ
อันนี้อันนี้อันนี้
ในในเอิร์ธ
มันกดแยกอย่างวะ
เชี่ยโคตรตึงอ่ะเพื่อนมี scope ด้วยเหรอวะ
ก็บอกนี้ดีกว่าเออนี่ดี
เฮ้ย
ไปเพื่อนวงมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
หึหึ
เมืองนี้เมืองนี้
หึ หึอะไร เฮ้ยมีคนบิน
มันมันมันโผล่มาแบบ warp มาเลย มันโผล่แบบ warp มาเลย
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีของเต็มเลย
airdrop เหรอ น่าจะ airdrop นะตรงนั้น
ไอ้ดอกโอ้ยมันอยู่บนบ้านบนบ้านบ้านใครมี snipe บ้างโอ้โห
เราเราเราที่โล่งเกินไว้เราที่โล่งไว้ โอเค
มันยิงจากตรงไหน
นี่นี่นี่ตรงนี้
อ๋อ
เกาะเลยบนเกาะเลย
เขาบนเขาบนเขาบนไหนนั่น
ว่าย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 เดี๋ยวกูเอาเกาะก่อน
ใต้สะพานก่อนใต้สะพานได้อยู่ใต้สะพานได้อยู่นะ
เออแอบใต้สะพานก่อน
โอเค โอเค
ไอ้วงวงมาแล้วเพื่อนต้องเข้าวงต้องเข้าวง
ใต้สะพานใต้สะพานได้อยู่
หืมมันยิงไม่แม่น มันยิงไม่แม่นมันยิงไม่แม่น
เข้า เข้าวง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 
โอ้
นี่วงไปทางมันด้วยวะ
มันจะล่อกูมันจะล่อกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยมาทางกูมาทางกูวง safe วง safe
ทางไหนวะอ๋อทาง โอเค
เฮ้ยมันเห็น
ทาง
เดินเดิน
กูอ่ะ
ขวามีคน
เดินเดิน
ทางขวามีคนกระโดด ระวัง
มันเห็นมันมันเห็นเรามันเห็นเรา เข้าเข้าเข้ามันมันต้องมันต้องเข้าวงเลยมันเข้าวง
วายเชี่ยอุ้ย
แม้แต่ใน ส่องส่องส่องแม่งเป็นแสงซ้อนเลย
เฮ้ยบ้านนี้มีนะบ้านนี้มี
ระวังข้างหลังให้ด้วย ข้างหลังมีตัวหนึ่ง
อืม มันยิงเกาะแตกแล้ว
เฮ้ยระวังระวังไอ้เหี้ยมันแม่นว่ะเอ้ยไม่แม่นไม่แม่นแต่ว่ามันเล็งเราอยู่
มันแรงมันแรงมันแรงเฮ้ยเพื่อนเพื่อนวงวงตูตรงกูเล่นวงได้
ย้ายย้ายย้ายเราเสียเปรียบ เราต่ำกว่า
เออย้ายดีกว่าย้าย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 ไม่ไหวเล่นไม่ไหว
ย้าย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 
วงกูวงกูวงกู
ข้างบนมีคนนะ
เอ้า
ข้างบนมีคนนะ
เชี่ยอะไร
แม่งเข้าหัวกูเลยเข้าหัวกูเลย
ยิงเหรอ
เอ้า
เออกูล็อก
กะเอิร์ธ ข้างบนมีคนนะเพื่อนทางข้างบน
เออตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
กูจะไปจะไปจะไปเอาเอิร์ธ กูมาแล้วเพื่อนกูมาแล้ว
มักเหลืองเป็นคนนะ
กูมาแล้ว อึดไว้ อึดไว้
มีเลือดปะเนี่ยเออ
มีมีอยู่ อุ้ย
เฮ้ยโอ้
หืมเฉียวหัว
บนเขา
กูโดนเฉียวหัวเลยเออเฉียวหัวกู
ไอ้สัตว์ ไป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  ไปข้างบนไปข้างบนด่วนๆระวังหลังแตกนะ
ตรงเวทโลกวะตรงเวทโลกวะ
เห็นตัวหนึ่งอ่ะ
ยังไงยังไงมัน
เล่นเล่นมันแบบ ต้องต้องไปเล่นในบ้านปะเข้าไปเล่นในบ้านแล้วต้อง
ใช่ใช่ใช่เราต้องหากำบังก่อนเราโล่งเราโล่งเราโล่ง
ใช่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  เข้าไปในบ้านหลังบ้าน
เว้ยเชี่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 ย
กูตรงนี้
เล่นหลังบ้าน
โอ้โห
เชี่ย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 
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้ามีคนนะพี่ตั้ม
บัดดีครับพี่น้อง ตายมึงตายตาย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
กูจะโดนยิงเจ็ดเค มันยิงจากตรงไหนเอ้ยมึงระวังไอ้บนภูเขาน้ำแข็งเด้อเพื่อนมีอยู่ตัวนึง
มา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 นี่บ้านนี้บ้านนี้ได้บ้านนี้ได้
มันยิงมันยิงกำแพงอยู่เนี่ย
เข้ามาเข้า
ไปไปไปถอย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 
เข้ามา safe เข้ามา safe เข้ามาเข้ามาเข้ามาโซนบ้านนี้ก่อนเข้ามาโซนบ้านนี้
โอเคเว้ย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 กูโดนป้อมปืน เฮ้ยมีคนกำลังชุบมีคนกำลังชุบ
ไหน
เครื่องชุบอยู่ไหนเครื่องชุบอยู่ไหน
อ๋อเครื่องชุบเครื่องชุบ
อยู่นี่อยู่นี่
หาไม่เจอ
นี่ทางกูทางกู
เชี่ย กระบวนเต่า
ระวังระวังสไนระวังสไน
ไอ้ที่มันเสร็จแล้วว่ะ
มันบินลงมาบินลงมา เสียงเดินเสียงเดินข้างกู
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ข้างกูเลยข้างกูเลยใต้ใต้บ้านในบ้านนี่ วิ่งไปนี่ละ มันโดดขึ้นไปแล้วมั้ง
ไหนวะ
ไหนวะ
ไหนเอ่ยไหนเอ่ย
ตัวผู้หญิงตัวผู้หญิงเห็นคนเดียวต้องเห็นคนเดียว
ไหนเอ่ยไหนเอ่ยไหนเอ่ย
ไม่ใช่วะอันนี้เพื่อน
เฮ้ยมันอยู่ตรงทางนู้นคนนึงเฮ้ยอยู่นี่นี่อยู่นี่นี่
ไหนวะ
กูละงง mark เกิน
ยังไง
mark เยอะมาก
เออกูงงกูงง
นี่นี่บ้านบ้านบ้านนี้บ้านนี้ บ้านบ้านบ้านม่วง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 สีม่วงสีม่วง
โอเคโอเคโอเคฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้น
อุ้ยเชี่ย
เฮ้ยยังไง
โอเจอละตรงเนี้ย
วาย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 
ล็อก หน้า หน้า
หน้ากูหน้ากูโอเค
ล็อก
สวยงาม ระวังหน้าลงนะมีอีกมีอีกมีอีก ตรงไหนวะยิงจากไหนวะ
ไปไหนแล้ววะอีกตัวหนึ่ง
ตรงนี้ไม่ต้องใช้ลูกซอง
ใครมีเกาะบ้างวะใครมีเกาะบ้างวะ
ไม่มีไม่มีเลยไม่มีเลยโล่ง
มันมีมันมีเกาะบ้างไหมมันมีมันมีเกาะบ้างไหม
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยไม่มีเลยไม่เจอ มีแต่ยาเนี่ย
โอ้ มีแฮมเบอร์เฮ้ยวงวงเข้าวงต้องเข้าวงแล้วเพื่อน เข้าวงเข้าวงเข้าวง
อีกตัวหนึ่งที่มันอยู่บนหลังคามันไปไหนแล้ววะเพื่อนมันตายแล้วเหรอ
เข้าวงก่อนเข้าวงก่อนเข้าวงก่อน
กำลังไปกำลังไป
น่าจะอยู่ข้างหน้านี้ป่าวะ อุ๊ย ไม่ใช่
เฮ้ยเสียงตีนเสียงตีน อยู่กู
ไหนวะไอ้ตัน
ตาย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 
โอเคโอเคโอเคเยี่ยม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 
สองคนแล้วสองคนแล้วสองคนเหลือสองคนแชมป์ว่ะตาแรกแชมป์ว่ะเป็นไม่ได้หรอวะ
เฮ้ยอย่าพูดอย่าพูด
เฮ้ย
เรายึดวงไว้เนี่ย
เอ้ยเกาะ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 ตีตีรถเอาเกาะ
แป๊บนึงนะ
เร็ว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 จังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะที่ไม่มีคนเอิร์ดมาเร็ว
ฮะ
มานี่เอาเกาะมาเอาเกาะเร็ว
ตีตีตีหน่อยตีหน่อยตีหน่อย
เอิร์ดมายัง
เฮ้ยเสียงคนเสียงคนตรงนี้นี่นี่มามามานี่
เอ้ย
ตรงไหน
โอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่นี่
เจอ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 
ก็แตกก็แตกก็แตกล้ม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 
ก็แตกก็แตกก็แตกน็อกน็อก
น็อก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 
อุ้ยมีคนยิง
ตายตาย
ในบ้านในบ้านในบ้านเอิร์ดข้างหลัง ตัวเดียวตัวเดียวเอามันเอามันเอามันเออ วู้
โคตรตึงว่ะกูว่ะกูว่ะ
เออ อุ้ยปืนทองเพียบเลยเชี่ยอู้
เชี่ย
ปืนทองเพียบเลย
ปืนทองก็แพ้สี่บอกเลย
เจอ